สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีเชื่อมต่อแอร์กับอันโทรศัพท์มือถือเราหรือแท็บเล็ต มันสิมีแอปตัวหนึ่งใช้ได้อยู่ แต่ว่าแต่ว่าต้องซื้อต้องซื้อนะครับคันคันบ่ซื้อนี่สิเชื่อมต่อบ่ได้ แต่ว่าก็ ต้องมีเราเตอร์ เราเตอร์คือประมาณนั้นนะครับของผม อืมนั่นแหละ คันคันบ่มีก็ มันก็ใช้อั่นอัน Wi-Fi นำมันนำในตัวเครื่องแหละนะแต่ว่าผมเฮ็ดบ่ทันเป็นนะ นี่ แอปนี่มันสิมีอยู่นี่หลายหลายตัวอยู่เดะตัวตัวนี้ก็ใช้บ่ได้ อืม ตัว ตัวนี้ก็ ใช้บ่ได้คือกัน ตัวนี้ก็ใช้บ่ได้มันสิว่ามี Mix Station นี่ตัวนี้ ตัวนี้ที่ใช้ได้เด้อตัวนี้ นี่ นี่นี่ นี่ดาวน์โหลดเลยนี่ นี่ นี่ ดาวน์โหลดเข้าไปละ นี่มันจะมาจั่งซี้ นี่เป็นจั่งซี้ แต่ว่าแต่ว่าต้องซื้อเด้เขาให้ซื้อ ผมลองเฮ็ดเบิ่งล่ะคันซื้อปั๊บนี่ต่อกับ Wi-Fi ได้ปั๊บโลดเบิ่งเด้อเด้อผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าผมเชื่อมกับแท็บเล็ตแล้วเดี๋ยวนี้ อืมถ้าเบิ่ง นี่นี่แท็บเล็ต เพราะว่าผมผมมีสายแลนสายเดียวนะนี่คอมเครื่องนึง สิเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตนี่เบิ่งเด้อครับ นี่สิเข้าไปเลยว่านี่ นี่มันมันสิมาจั่งซี้ ออกไปซะก่อนก็ได้ ผมโหลดมาแล้วเบิ่งเด้อนี่ นี่นี่แอปมันนี่แอป อืมเราจิ้มเข้าไปในแอปตัวนี้ นี่ เพราะว่าเราเพราะว่าเราต่อเราเตอร์ไว้นะครับนี่เราเตอร์นี่เราต่อไว้แล้วนี่ ทั้งอันสายแลนตัวหนึ่งก็เสียบไว้นี่ แล้วก็ดันตัวนี้ไปไปสู่ทางพุ่น ให้เขาเราเตอร์ตัวให้เขาเราเตอร์ตัวนี้ บาดนี้ อัน Wi Wi-Fi ตัวนี้ก็ต้องต้องไปตั้งเป็นชื่อ Wi-Fi ตัวนี้นะครับนี่ ต้องตั้งเป็นชื่อตัวนี้นะครับ ตั้งเป็นชื่อตัวนี้ อันเดียวกันนะมันถึงสิเข้ากับตัวนี้ได้ บาดนี้เราก็มากดเลยว่านี่กดคำว่า search บาดแล้วมากดคำว่า connect นี่มันสิมาเลยนะ มันมันจะเป็นเลยได้ได้ทันทีเลยนี่เชื่อมต่อได้แล้วครับนี่ เบิ่งเด้อ เชื่อมต่อได้แล้วนี่ มันจะขึ้นจั่งซี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เล่นอยู่ช่องที่สิบ สิบเอ็ดสิบอัน สิบกับสิบเอ็ดนะครับนี่ สิบเอ็ดสิบสองผมเล่นอยู่เดี๋ยวนี้ มันจะปรับได้เลย แต่ว่ามันมันมีเสียงบ่ว่าผมเสียบหูฟังนะมันอยู่ทางเรือน นี่ แต่ว่าแต่ว่าต้องซื้อนะครับต้องซื้อแอปตัวนี้ต้องซื้อแท็บเล็ตผม ต้องซื้อ เข้าไปใน อี คิว ในหยังก็ได้หมดคือเก่านี่นี่ อี คิว ช่อง สิบเอ็ด สิบสองเพราะว่ามันมันต้องลิงก์กันนะครับเพราะว่าเสียง เมนเอาเข้าไปในใน เอ็ก แอร์ สิบสอง นี่ เอ็ก แอร์ สิบสอง อืมมันต้องลิงก์เข้าไปเข้ามาใน อี คิว ก็ได้เข้าเข้าเอฟเฟกต์ก็ได้ ออกก่อนเขาก็มาเอฟเฟกต์นี่สิ นี่เขาเอฟเฟกต์นี่จังสิจังสิ ผมก็อ่านก็ง่ายดีอยู่ เข้า F นี่จังสิมันก็เป็น อี คิว ร่วม ร่วมนี่สี่ซองเขาเล่นนะซองสิบเอ็ดนี่ อืม Music ใช่ละ กล้อง โทรศัพท์ก็ Music แอล อาร์ นี่สินะครับ อยู่ข้างบนนั่นนั่นนั่น Music อะ Music L นั่น ตัวนี้ก็สามารถเร่งได้นี่ตัวนี้เร่งขึ้นเร่งลงได้นี่ฟังเสียง เสียงมันมันจะออกอยู่หูฟังทีเดียวนี่ผมผมบ่ได้เอาใส่นะนี่ แต่ว่าต้องซื้อนะครับต้องซื้อต้องซื้อเขา ช่อง หนึ่งร้อยสิบหกเขาก็กิมตัวนี้ช่องหนึ่งร้อยสิบหกนี่กิมตัวนี้มันก็เป็นช่องหนึ่งร้อยสิบหกนี่ ช่องหนึ่งนี่ผมจะเฮ็ดเป็นช่องไม้ ช่องกล้องบ่ค่อยโฟกัสนั่นครับนั่นนะ ช่องหนึ่งช่องไม้ บานนี้ ไล่มาฮอด ช่องสิบกับช่องสิบเอ็ดนี่ผมไปเฮ็ดเป็นช่อง แอล อาร์ นะครับ แอล อาร์ นายใหม่ แอล อาร์ เปิดเพลงเปิดเพลงออกไป มันมันสิมีเมิด ตัวตัวนี้ก็นะ มันสิเป็น คล้ายๆหยังก็ มันเป็นมันไปร่วมกันอยู่ในช่องที่เราเช็คสัญญาณว่าอิหยังเข้าแน่เมนเมน เมนเข้าบ่นี่ ช่องชื่อหยังนี่บัตรจักกรุ๊ปนี่เข้าตั้งแต่หนึ่งถึงหกนี่จังซี่นะนี่ผมเฮ็ดไว้นี่เอฟเฟกต์อยู่นี่เอฟเฟกต์อยู่นี่เอฟเฟกต์ช่องนี้นี่ แต่ว่าช่องนี้มันบ่มีเอฟเฟกต์ดอกบ่ให้ออกเอฟเฟกต์ ซุ่มเป็นบัตรซุ่มเป็น อันนี้ก็มีไว้คือกันคันอยากได้ให้ได้เอฟเฟกต์ก็ก็ปรับเอาตัวนี้จังซี่นะครับนี่แต่ว่าแอปต้องซื้อนะครับนี่แอปตัวนี้ต้องซื้อ เขาเข้าไปมันสิว่าซื้อ เขาเขาก็ซื้อจังซี่นะครับแต่ว่าผมซื้อแล้วนี่แต่ว่าใช้ได้นี่ เดี๋ยวออกให้เบิ่งมานี่ออก เด็ดออก ถ้าเราถ้าเราบ่มีถ้าเราบ่ซื้อนี่เข้าไปมันสิกันคือกันกับ ออฟไลน์ ออฟไลน์มันก็ ก็เข้าใน เขาไปเล่นบ่ได้จังซี่นะครับ เขาไปเล่นบ่ได้ผมลองเบิ่งแล้วเห็นไหมนี่ครับนี่ อยู่ในคอมมันจะเป็นจังซี่นี่ เขามา มันจะเป็นช่อง ช่องที่หนึ่งที่สอง ไกลไกลเนาะโทรศัพท์หน่อยนี่ นี่ ไม่หนึ่งไม่สองไม่สามที่ช่องที่ผมเอาสัญญาณเพลงเขามันอยู่หม้องนี้นะครับนี่ นี่สัญญาณเพลงเขา อันอันนี้อันนี้ซุมนี้มันเป็นบาดดอก หลาย ผมก็เบิ่งใน YouTube เบิ่งหลายๆอันแต่ว่า อัน ตัวอันแอปนั่นแอปเก่ามันสิเด้งออกประจำ ผมก็เลยไปเอาแอปตัวนั้นล่ะมันมันมันสิบ่ว่าแย่ๆเด้ คือผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแอป แอปตัวนี้นี่ นี่ นี่ มีผมจะอ่านถือว่านี่ Mixing Station นี่หยังสิล่ะประมาณนี้ล่ะนี่ นี่แอปตัวนี้เด้อนี่ใช้ได้แต่ว่าต้องซื้อนะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่แหละ อืมต้องซื้อ แต่ว่าแต่ว่าเขาเขา คอมนี่บ่ได้ซื้อแต่ว่าต้องมี เราต้องแต่งใส่กันกับ Wi-Fi ในมันแล้วก็แต่ว่าแนะนำให้มีเราเตอร์จั่งซี้มันจั่งเอาไปไกลได้นะกับแท็บเล็ตนะ ยามเรา ฉุกเฉินเกิดได้แห่ได้หยังนะรถแห่หยังผมเฮ็ดมาแล้วเทื่อหนึ่งนะนี่ นี่ นี่แหละครับนี่ เล่นง่ายๆดอกนี่เอฟเฟกต์นี่ก็อยากให้มันออกช่องนี้มันก็ดึงขึ้นจั่งซี้ก็ง่ายๆนี่ก็บาด ที่แรกก็คิดว่าสิเฮ็ดบ่ได้ดอกไปมาก็ก็เฮ็ดได้อยู่ <laughs> เฮ็ดไปมาก็เฮ็ดได้อยู่ อี คิว ผมอันช่องที่ผมเข้านี่แทบจะบ่ได้บูตหยังเดะเบสสิหลายเลยอัน เอ็ก แอ นี่เอาเอามาเล่นสูตรของผมนะมันเป็น ตู้แผ่นดินไหว เบสนี่โอ้ย แต่ขัดลงอย่างเดียว เล่นง่ายครับแต่ว่าแอปตัวนั้นที่ผมบอกนี่แหละนี่ตัวนี้ อืมอืม Mix Station นี่ใส่ได้เด้อนี่ครับนี่ใส่ได้นี่ ใส่ในแท็บเล็ตคือผมใส่เบิ่งหันล่ะนี่ นี่แต่ว่าได้ซื้อได้ซื้อครับนี่ ผมติดตั้งแล้วแล้ว ติดตั้งอยู่ในโทรใส่ในโทรศัพท์ได้พร้อมนี่ นี่มีอันนี้แอปตัวนี้นะนี่เขาใน Play Store แล้วเข้าไปเลยนี่ อ่านไว้ไหนละนี่อ่านอ่านตามนี่แหละครับ นี่ นี่ใส่ได้นี่ แต่ว่าต้องใส่ผ่านเราเตอร์ ตัวเดียวกันกับอัน อันนี้กับตัวนี้นะเราเตอร์ตัวนี้กับ มิกต้องเสียบเสียบใส่กัน แล้วก็สิใส่ผ่านได้เลยกับแท็บเล็ต แท็บเล็ตโทรศัพท์ใส่ได้เลย เขา Wi-Fi ตัวเดียวกัน Wi-Fi ก็ ต้องเอาตัวนี้นะนี่ครับนี่ขึ้น Wi-Fi ตัวนั้น ยี่ห้อใดก็ได้บ่แม่นยี่ห้อนี้ก็ได้นะแต่ว่าต้อง Wi-Fi ต้องเอาสัญญาณจากตัวนี้นะ นำกันทั้งสองฝ่าย ก็ใส่ได้เลย ใส่ได้ปั๊บ อันนี้ผมต่อสายแลนนี่แลนจากมิกไปเข้า อันจากมิกนี่มาเข้าคอมเลยนี่ตัวนี้นี่ อันคันแนวนี้บ่ได้ซื้อนี่ <laughs> บ่ได้ซื้อ คันจะไปใส่แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นี่ต้องซื้อนะครับอ่าครับ สวัสดีครับ